เราประชุมไปรอบที่แล้วนะคะวันนี้เราจะมาสรุปกันว่าธุรกิจที่เราจะทำกันเนี่ยเราสรุปว่าเราจะทำธุรกิจขนส่งทีนี้วันนี้เราต้องมาสรุปกันว่าธุรกิจขนส่งที่เราจะทำมีข้อดีข้อเสียยังไงหรือมีลงทุนอะไรบ้าง สรุปกันว่าภาษีที่เกี่ยวข้องมีอะไรงั้นเรามาเริ่มเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะอ่ะคุณน้ามีข้อมูลอะไรมาบ้างคะ
เอ่อจากที่ผมไปศึกษามานะครับธุรกิจเอ่อเทรนด์เรื่องของโลจิสติกหรือการขนส่งสินค้าเนี่ยนะครับตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยในประเทศอาเซียนเนี่ยประเทศไทยเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเอ่อประเทศแรกๆต้นๆนะครับในอาเซียนที่มีธุรกิจขนส่งที่เจริญเติบโตนะครับมีฐานการตลาดเนี่ยขยายขึ้นทุกปีนะครับจะเห็นได้จากกราฟนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับฐานการตลาดหรือมูลค่าของธุรกิจเนี่ยขยายตัวขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือคิดเป็นรายได้ในประมาณ หกหมื่นหกพัน ล้านนะครับที่เจริญเติบโตขึ้นตรงนี้นะครับก็อย่างที่ผมบอกครับการจัดจัดลำดับของ เอส ซี บี อี ไอ ซี เนี่ยนะครับเขาได้จัดทำวิเคราะห์ตลาดธุรกิจเนี่ยนะครับซึ่งนะครับการตลาดหรือธุรกิจขนส่งตรงนี้นะครับมันเจริญเติบโตขึ้นได้เนื่องจากว่าตอนนี้มันมีเรื่องของเทคโนโลยีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแพลตฟอร์มออนไลน์หรือแม้แต่ธุรกิจอีคอมเมิร์ซนะครับ ซึ่งเป็นการใช้ดำเนินการธุรกิจบนโลกอินเทอร์เน็ตนะครับต้องบอกว่าณปัจจุบันนี้ประชากรบนโลกนี้ส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้อินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตกับ ธุรกิจขนส่งเนี่ยจะผูกขาดกันอย่างสิ้นเชิงนะครับจะสังเกตได้จากธุรกิจใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็น Alibaba หรือแม้แต่ Kerry หรือ Lazada นะครับก็จะมีแพลตฟอร์มหรือ อีคอมเมิร์ซ ตรงนี้อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมเล็งเห็นว่าธุรกิจขนส่งเนี่ยตอนนี้จะสามารถที่จะเจริญเติบโตหรือขยายฐานการตลาดเข้าไปได้อีกนะครับและที่สำคัญเนี่ยในประเทศอาเซียนตอนนี้เรื่องของธุรกิจขนส่งหรือโลจิสติกเนี่ยเรามาเป็นอันดับหนึ่งครับผมจึงมั่นใจครับผม
จากการที่เรารู้ธุรกิจแล้วเนี่ยต่อไปเนี่ยเรื่องภาษีเนี่ยมีเกี่ยวข้องกับบริษัทเนี่ยมีภาษีอะไรบ้างคะ
เอ่อเรื่องภาษีนะครับ ตัวถ้าเราเปิดธุรกิจขนส่งขึ้นมาเนี่ยภาษีที่เราจะโดนหลักๆ ที่จะพบในกิจการเราก็คือมีภาษีภงดห้าสิบ ก็คือตัวพวกวงเล็บหนึ่งเงินเดือนค่าจ้างที่เราต้องหักของส่วนพนักงานแล้วนำส่งสรรพากร ภายในวันที่ เจ็ด ของเดือนถัดไป แล้วก็ภงดห้าสิบเอ็ดกที่เราต้องรวบแล้วนำส่งเป็นภาษีประจำปีของส่วนของพนักงาน แล้วก็ภาษีสิ่งปลูกสร้างพวกพรบอาคารที่ดินแล้วก็ป้ายพวกนี้เราต้องนำส่งในส่วนของตัว หน่วยงานเทศบาลหรืออบตส่วนท้องถิ่นที่บริษัทเราไปเปิดสาขาแต่ละที่ต้องนำส่งไว้ แล้วก็ตัวภาษีตัวภาษีเงินได้ นิติบุคคลก็พวกมาตรา หกสิบแปด หกสิบเก้า รายการคำนวณรายได้รายการคำนวณกำไรที่เราต้องนำส่ง ภายในประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ วันหลังจากวันสิ้นงวด คือนับจากเดือนมกราเงี้ยครับนับถ้าเราใช้รอบบัญชีเป็นแบบในประเทศไทย สามสิบเอ็ด ธันวาคมคือนับไปประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน แล้วก็ภาษีตัวภาษีกึ่งหนึ่งก็คือเขาใช้มาตรา หกสิบหก กับ หกสิบเจ็ด คำนวณประมาณการภาษีกำไรสุทธิ ให้คำนวณขาดเกินไม่เกินร้อยละยี่สิบห้าของกำไรสุทธิจากปีที่แล้ว แต่ภาษีตรงนี้คือเราสามารถปรับหลังสิ้นปีได้หรือคำนวณแล้วมีข้อผิดพลาดเราสามารถแก้ไขได้ โดยการนำส่งประมาณสักวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาสถานการณ์ปกติ แล้วก็ตัวพวกหักหน้าที่จ่ายที่เราต้องเจอในการจ้างสินค้าจ้างซ่อมรถยนต์จ้างทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับกิจการก็พวกมาตราสามเตชะพวกค่าจ้างทำของค่าจ้างทำป้ายพวกอะไรเงี้ยที่เราต้องนำส่งภายในวันที่เจ็ดของเดือนถัดไป แล้วก็กลุ่มภาษีที่เป็นพวกเราอาจจะมีตัวจ้าง consult เข้ามาดูแลเป็น ภาษีหักหน้าที่จ่าย มาตราเจ็ดสิบที่เราหักร้อยละสิบห้าแล้วก็ต้องนำส่งภายในเจ็ดวันหลังจากวันสิ้นเดือนเงี้ยที่เราต้องส่งเพราะว่าอ่าธุรกิจนี้อาจจะต้องพาที่ปรึกษาด้านต่างประเทศเข้ามาช่วย แล้วก็ตัวภาษีมูลค่าเพิ่มที่เราต้องไปซื้อของเข้ามาใช้ในกิจการของเรา มีที่จะกระทบบริษัทเราภาษีที่เราที่ผมเก็บได้มามีประมาณนี้ครับผม
แล้วภัยจากธุรกิจของเราเนี่ยมีภัยจากคู่แข่งรายใหม่อย่างไรบ้างคะ
จากสภาพแวดล้อมทางธุรกิจนะครับภัยคู่แข่งรายใหม่เนี่ยจากการวิเคราะห์มันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย โดยข้อดีนะครับข้อแรกก็คือธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจที่ใช้เงินลงทุนค่อนข้างสูงนะครับทำให้ผู้เล่นอื่นที่จะเข้ามาเล่นในตลาดเนี่ยมีโอกาสน้อยกับเงินลงทุนที่เราลงขนาดนี้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับ ผู้แข่งรายใหม่เนี่ยยังไม่มีความสัมพันธ์อันดีกับลูกค้านะครับเพราะธุรกิจขนส่งปัจจุบันเนี่ยครับมองว่าธุรกิจที่ที่ความน่าเชื่อถือณปัจจุบันก็มีแค่ไปรษณีย์ไทยเพราะเขาเปิดมานานนะครับอันที่สามคือผู้แข่งรายใหม่เนี่ยยังขาดความน่าเชื่อถือนะครับจุดนี้ครับถ้าเราสามารถสร้างความน่าเชื่อถือได้เร็วนะครับจะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความมีผูกพันกับการใช้บริการของเราได้นะครับสุดท้ายแล้วคือประสบการณ์ความรู้ความชำนาญของธุรกิจนี้ครับ เราว่าทีมงานของเราค่อนข้างจะมีความรู้ความสามารถทางด้านนี้เยอะนะครับส่วนข้อเสียนะครับก็คืออันดับแรกคือเงินลงทุนเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนอันที่สองก็คือ การตัดราคานี่เป็นเรื่องสำคัญนะครับเราจะต้องมีการ ขนส่งที่มีราคาสมเหตุสมผลนะฮะทำให้ ลูกค้านะครับ เข้ามาใช้บริการเราได้นะครับอันที่สามก็คือมีค่าใช้จ่ายในการโฆษณาค่อนข้างสูงนะครับอันนี้ก็จะมีเงินลงทุนอีกตัวหนึ่งนะครับที่เรากังวลในเรื่องของการโฆษณาของบริษัทเรา
เอ่อแล้วอำนาจการต่อรองของผู้ขายวัตถุดิบล่ะคะมีอะไรบ้างคะ
อำนาจต่อรองผู้ขายวัตถุดิบ มีข้อเสียคือ ระบบโปรแกรมการจัดการมีราคาสูงเพื่อตรวจสอบได้ และมีเงินลงทุนในการซื้อรถยนต์รถบรรทุกที่ราคาสูง การแย่งชิงด้านบุคลากรทำให้มีผลกระทบ ในการให้บริการลูกค้าค่ะ
ค่ะคุณวีคะแล้วอำนาจการต่อรองของลูกค้าล่ะคะมีผลยังไงบ้างคะ
ในส่วนของอำนาจการต่อรองของลูกค้านะคะ สามารถแบ่งเป็นทั้งข้อดีและข้อเสียได้หลักๆสามด้าน ด้านแรกก็คือในส่วนของการเปรียบเทียบราคา ในตลาดของเราเนี่ยมีแบรนด์ขนส่งหลายๆแบรนด์ ดังนั้นถ้าเรามีราคาที่เหมาะสมลูกค้าก็จะมาใช้บริการของเราค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน ลูกค้าก็สามารถเอาประเด็นเรื่องราคาเนี่ยมาเป็นข้อ ต่อรองเพื่อกดราคาของค่าขนส่งของเราให้ต่ำลงได้เช่นเดียวกันค่ะ ในด้านที่สองการเลือกใช้โปรโมชั่น ถ้าเรามีการใช้โปรโมชั่นที่ดีที่ดึงดูดลูกค้าก็จะมาใช้บริการของเรามากขึ้น แต่ทั้งนี้คู่แข่งก็สามารถใช้โปรโมชั่นไปดึงดูดลูกค้าเพื่อไปใช้แบรนด์ของเขาได้เช่นเดียวกันค่ะ ในด้านสุดท้ายความเชื่อมั่นในการเลือกแบรนด์ของเราอะค่ะ ถ้าเรามีมาตรฐานการขนส่งที่ดีตรงเวลาเราก็ส่งได้อย่างปลอดภัยเนี่ยลูกค้าก็จะเลือกใช้แบรนด์ของเรา แต่ ทั้งนี้เนี่ยถ้ามีแบรนด์ใหม่ที่เกิดขึ้นบางราย ลูกค้าบางรายก็อาจจะอยากใช้อยากทดลองการใช้การขนส่งของแบรนด์ใหม่เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะคุณไม้คะแล้วภัยจากสินค้าหรือบริการทดแทนของเราเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะจากที่ได้ไปพิจารณาในส่วนของข้อดีข้อเสียของภัยจากสินค้าหรือบริการทดแทนมานะคะ ข้อดีของภัยจากสินค้าหรือบริการทดแทนเนี่ยจะทำให้ลูกค้ามีช่องทางให้เลือกมากขึ้น แต่ข้อเสียเนี่ยจะทำให้ลูกค้ามีการเปลี่ยนใจไปใช้บริการของบริษัทที่เปิดใหม่ แล้วก็ผู้จัดจำหน่ายจะต้องขยายสาขาเพิ่มขึ้น แล้วก็ต้องจัดซื้อรถพ่วงจะทำให้ค่าใช้จ่ายของกิจการเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะแล้วเอ่อคู่แข่งในตลาดเดิมล่ะคะมีผลกับการทำธุรกิจของเราไหมคะ
ค่ะในส่วนของภัยจากคู่แข่งที่อยู่เดิมในตลาดนะคะ ก็จะมีข้อเสียในในด้านความชำนาญในเส้นทางอะค่ะ คือคู่แข่งอาจจะมีอาจจะรู้เส้นทางมากมากกว่าขนส่ง แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นนะคะ ก็จะคู่แข่งอาจจะมีโปรโมชั่นในการขนส่งสินค้าค่ะ และสุดท้ายคือความน่าเชื่อถือค่ะ
ค่ะจากข้อมูลที่ได้ในวันนี้นะคะบริษัทสรุปว่าเราจะทำธุรกิจเกี่ยวกับขนส่ง แล้วหลังจากนี้รบกวนทุกคนไปทำแผนการดำเนินงานแล้วมาสรุปเอ่อมารายงานกันใหม่ในการประชุมครั้งหน้านะคะงั้นวันนี้ขอจบการประชุมเพียงเท่านี้ค่ะ